You're listening to a day podcast, podcast for all things creative.
อดีตของปัจจุบันพอดแคสต์ สารพัดเรื่องราวของสารพันสิ่งของในอดีต
สวัสดีค่ะ ยุ้ย กนกพรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ เตย มนสิชาค่ะ
ค่ะ อีกครั้งนะคะ กับพวกเราอดีตของปัจจุบันค่ะ พอดแคสต์ของพื้นที่ให้เล่าและเราชาว a day นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่าถึงบุคคลคนหนึ่งที่เชื่อว่ากระแสเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่กำลังอินอยู่ตอนเนี้ย ไม่มีใครไม่รู้จัก
อืมใช่
อืม คนคนนั้นก็คือแอนน์ แฟรงค์นั่นเอง
ค่ะ
อ่ะ วันนี้เราจะมาขุดคุยเบื้องหลังของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็หลักฐานชิ้นสำคัญเลย ที่เป็นหลักฐานทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ก็คือไดอารี่ของเธอนั่นเอง
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าแอนน์ แฟรงค์คือใคร เดี๋ยวเราจะให้เตยมาเลคเชอร์คร่าวๆก่อนว่า
<chuckles> ใช่
อ่ะ ปูพื้นฐานกันก่อนเลยว่าแอนน์ แฟรงค์คือใคร แล้วมันเกิดอะไร ทำไมแอนน์ แฟรงค์ถึงต้องหนี
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของแอนน์แฟรงค์มันเกิดมาคู่กับเหตุการณ์ใหญ่คือสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันก็น่าสนใจประมาณนึง เพราะว่าแอนน์แฟรงค์เนี่ยตอนแรกเธอก็ไม่ได้อยู่ที่เนเธอร์แลนด์หรอก คือเราจะรู้สึกว่าแอนน์แฟรงค์เป็นคนที่เนเธอร์แลนด์เนาะ แต่ว่าเขาก็หนีมาจาก
ใช่
เยอรมันมาก่อน ก็ต้องเล่าว่าตอนเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มันนอกจากสงครามโลกครั้งเนี้ย นอกจากมันจะเป็น disrupt- disruption ใหญ่เรื่องของแบบมีคนตายมาก มันยังมีแนวคิดเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติอะ คือการเหยียดยิว
อ่า
ซึ่งแบบหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องโฮโลคอสต์เงี้ย แล้วความที่ไดอารี่ของแอนน์แฟรงค์มันดังเนี่ย เพราะว่าแอนน์แฟรงค์เนี่ยเป็นหนึ่งใน representative ของแบบการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่เนี่ยแหละ คือเขาเป็นแบบหลักฐานบุคคลเงี้ย
อืม
ก็ต้องเล่าก่อนว่าแบบเออแอนน์แฟรงค์เกิดอะไรขึ้น ก็คือจริงๆเนี่ยแอนน์แฟรงค์เนี่ยเขาก็ตอนที่เกิดสงครามเนี่ยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนาะ ซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยตอนแรกอะคนส่วนใหญ่คิดว่ามันน่าจะเป็นประเทศที่เป็นกลางอะคือน่าจะไม่เป็นอะไร
อืม
เพราะว่าตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่เป็น neutral state อยู่ได้ แต่ว่าเยอรมันเนี่ยในยุคของฮิตเลอร์อะเขาไม่ได้คิดแบบนั้น
อืม
คือเขามองว่าการจะตีฝรั่งเศสแล้วตีอังกฤษได้มันจะต้องยึดให้หมด คือทั้งเบลเยียมฝรั่งเศสทั้งเบลเยียมทั้งเนเธอร์แลนด์ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม ก็คือรุกให้หมดเลย
เหตุผลเพราะว่าแบบคือเยอรมันเนี่ยพรมแดนที่ติดกับฝรั่งเศสอ่ะมันกาดค่อนข้างเข้มแข็ง แต่ว่าถ้าเขาจะตีฝรั่งเศสจริงๆเนี่ยไปตีล้อมทางเบลเยียมมันง่ายกว่า ก็คือไปยึดเบลเยียมอะไรเงี้ยจะง่ายกว่าค่ะ
อา
ก็คือการที่ไปยึดเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมเนี่ยหลักๆแล้วก็คือต้องการเปิดประตูไปฝรั่งเศส แล้วก็ใช้เนเธอร์แลนด์เป็นที่ทิ้งเครื่องบิน แล้วเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่ทางลอนดอนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องบอกว่าคือไม่ได้คิดเลยว่าจะโดนลุกราน เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยรับผู้ลี้ภัยเยอะมาก ครอบครัวแอนน์แฟรงก์ก็เป็นหนึ่งในผู้ลี้ภัยที่หนีมาช่วงก่อนสงครามมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนาะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าแบบประเทศล่มสลายภายในเวลาแค่ห้าวันเอง เพราะไม่คิดว่าจะมาโจมตีใช่
โอ้โฮ
อ่ะ คือยึดเร็วมากเลย คราวนี้กลายเป็นว่าไอ้การยึดครองที่แบบใช้เวลาการบุกแค่ห้าวันเนี่ย มันยาวนานไปอีกประมาณห้าปี มันส่งผลให้คนจำนวนมากที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นทหารไม่ได้ไปรบ แต่ว่าเป็น เป็น เป็นพลเรือน เป็นชาวยิวต่างๆที่อยู่ในเมืองเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ที่แบบทำให้เขาต้องหนีหรือต้องซ่อนกันมากมายอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ซึ่งในครอบครัวที่แบบ เจอผลกระทบหนักในเรื่องเนี้ยก็คือครอบครัวของแอนน์แฟรงค์นั่นแหละ ก็เพราะว่าคุณพ่อของแอนน์แฟรงค์เนี่ยคุณออตโตแฟรงค์จริงๆแล้วก็เป็นธุรกิจชาวเยอรมันเชื้อสายยิวอยู่เยอรมันมาก่อน แต่ว่า
อืม
ก็ย้ายมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนาะก็คิดว่าแบบน่าจะรอดไม่น่าเป็นไรแล้วแหละ ก็พาลูกสาวมาสองคนก็คือมาร์กอตคนโตก็แอนคนเล็กที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็พอฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องหนีขึ้นมา
อืม
อืม
อ่ะ เดี๋ยว recap นิดนึงคืออ่า
ใช่
เผื่อใครที่แบบอยากฟังจับประเด็นก็คือจริงๆพอพูดง่ายๆว่าพอฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจแล้วก็รุกรานประเทศต่างๆอะนะคะ
อืม ใช่
คือพรรคนาซีก็ได้ออกกฎหมายกีดกันชาวยิว ซึ่งครอบครัวแอนน์แฟรงค์เนี่ยเป็นชาวยิว
ใช่ ก็เลยต้องหนี
ซึ่งตอนแรกอะบ้านแอนน์แฟรงค์เนี่ยจะตัดสินใจว่าเออถ้าฉันย้ายไปเนเธอร์แลนด์ฉันจะปลอดภัย
อืม
แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ คือมันมีการบุกยึดเนเธอร์แลนด์
ใช่
แล้วก็นาซีเนี่ยเป็นตัวที่แบบ game changer เข้ามาทำให้ครอบครัวของแอนเนี่ยตกอยู่ในอันตราย พวกเขาก็เลยต้องมองหา
อืม แผนสำรองแล้วแหละเออ
ว่าเออฉันมี solution อะไรบ้าง ฉันทำอะไรดี คือแผนแรกจริงๆเนี่ยคือการลี้ภัยไปอยู่อเมริกา
อืม
แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ มันลำบาก
มัน มันต้องอยู่ในเนเธอร์แลนด์อะในความคับขันตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ คุณออตโต้ที่เป็นคุณพ่อเนี่ยเขาก็เหลือแค่ไม่กี่ทางที่ ที่จะทำ ที่จะปกป้องครอบครัวตัวเองได้อะไรเงี้ย แล้วทางที่เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยที่สุดอะ มันคือการซ่อนครอบครัวของเขาเนาะ คือที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อืม
เขาก็พยายามที่จะซ่อนครอบครัวของเขาในห้องลับ รวมไปถึงเพื่อนสนิทของครอบครัวอีกสามคนที่ ที่มีเชื้อสายยิวที่เป็นเป้าเหมือนกันเนี่ย
ใช่
เออ ก็คือไปสร้างห้องลับบนอาคารสำนักงานนะคะ ห้องหนึ่งแล้วก็เจ็ดคนเนี่ยยัดอยู่ในนั้นหมดเลย
อืม
อืม ซึ่งต่อมามันก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดคนนะคะ มันจะมีทันตแพทย์คนหนึ่งชื่อนายฟริตซ์เฟฟเฟอร์ที่เหมือนกับเป็นเพื่อนของครอบครัวเนี่ย เขาก็มาขอซ่อนตัวด้วย คือแปดคนเนี้ยจะอาศัยอยู่ในห้องลับเออ
อยู่ด้วยกันใช่
บนสำนักงานนี้
ใช่ ก็ แต่ว่าการที่แบบเขาอยู่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครรู้เลยเนาะ ก็คือออตโต้ก็มองแล้วแหละว่า
อืม มันเป็นไปไม่ได้เนาะ
จะมี
ที่จะอยู่ห้องลับโดยที่แบบออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
ต้องมีคนส่งข้าวส่งน้ำ เออจริงมันก็ต้องมีคนที่แบบคอยแบบดูต้นทางให้ หรือส่งเสบียงที่จำเป็นให้อะค่ะ เขาก็แบบ คือด้วยความที่ออตโต้เป็นนักธุรกิจ แล้วก็แบบ เออ มีลูกจ้างประมาณหนึ่ง เขาก็คัดเลือกลูกจ้างที่เขาคิดว่าไว้ใจได้ สี่ คน ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบ helper ของเขา
อืม
ในการช่วยส่งข้าวส่งน้ำ แล้วก็ส่งอาหารให้ ซึ่งการเลิก การซ่อนตัวของครอบครัวแฟรงค์เนี่ย มันเริ่มอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ย คือเขาคิดว่ามันคือวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สอง
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย แอนน์แฟรงค์ก็เริ่มเขียนไดอารี่หลังจากที่เขาซ่อนตัวไม่นาน โดยของที่ โดยไดอารี่เขาเขียนเนี่ยเป็นของขวัญที่เขาได้รับเป็นของขวัญวันเกิดจากคุณพ่อนะตอนอายุ สิบสาม เป็นเล่มสีแดงๆถ้าใครเคยเห็น
อืม
เป็นแบบลายสกอตสีแดง
ใช่ ถ้าใครเคยอ่านการ์ตูนเนาะการ์ตูนแอนแฟรงค์ที่เป็นการ์ตูนประวัติศาสตร์เนี่ย
อืมใช่
เราเชื่อว่าภาพจำบนหน้าปกมันจะเป็นภาพเด็กผู้หญิงที่แบบถือ
ถือหนังสืออะ
เออ ไดอารี่สีแดงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เออใช่
อืม ก็ต้องบอกว่าคือไดอารี่ของแอนเนี่ยที่ได้ตอนอายุสิบสามเนี่ยคือคุณค่ามันมหาศาลเลยเนาะ
อืม
อย่างที่เตยได้ mention ไปแล้วบอกว่าคือในเรื่องราวของประวัติศาสตร์โลกอ่ะมันมีหลักฐานอยู่มากมาย หลักฐานที่มีค่าที่สุดคือหลักฐานบุคคล
ใช่ค่ะมันเป็น
อืมและแอนแฟรงค์เนี่ยแหละคือหลักฐานบุคคลที่ ที่เป็นประจักษ์พยานต่อ การพยายามสังหารชาวยิว แล้วก็สงครามครั้งที่สองว่าแบบมันริดรอนสิทธิหรือว่ามันทำร้ายประชาชนยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะก็คือ Diary Anne Frank เนี่ยค่ะ มันเริ่มต้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สอง เนาะ แล้วก็ไปจบจริงๆ คือ หนึ่งเก้าสี่สี่
อา ประมาณสองปี
คือระยะเวลามันแค่ประมาณ สอง ปีเองอะ
อืม ใช่
และ สอง ปีนี้แหละ คือเป็นวัน คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นช่วงเริ่มของการซ่อนตัว
อืม
ไปจนถึงวันที่โดนจับกุม
ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งก็ Diary ของ Anne Frank เนี่ยมีชื่อว่า คิตตี้
อา
อ่า ที่ชื่อว่า คิตตี้ เนี่ย เพราะว่า คิตตี้ ที่เป็น Diary เนี่ย เป็นเหมือนเพื่อนในจินตนาการของแอนเนาะ คือคุณต้องคิดว่าเด็กอายุ
ใช่
สิบสาม นะ ไปซ่อนตัวในห้อง
เออ เขาก็เหงาแหละเอาจริง
ที่มีผู้ผู้ใหญ่แบบเยอะมากอะ
ๆ
แล้วก็มีเพื่อนแค่พี่สาวที่ก็ไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากอะ แล้วก็แบบกดดันเหลือเกินเนาะ เขาก็เลย เขาก็จะมี ไดอารี่นี่แหละ เป็นเพื่อนของเขา ก็จะคอยจดว่าแบบกิจวัตรประจำวันเป็นอะไร
อืม
นู่นนี่นั่นทำอะไรบ้าง ซึ่ง อ่า คิตตี้เนี่ย คำว่าคิตตี้เนี่ย มันเป็นชื่อตัวละครที่แอนได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหมือนหนังสือนวนิยายชุด ห้า เล่ม ที่ชื่อว่า Jufter Hall ของนักเขียนชาวดัตช์ ซิสซี่แวนมาร์คเวลเนี่ย เออ เอาไว้มันเหมือนเป็นเพื่อนคลายเหงาของเขาอ่ะ
ใช่
อืม
เออ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Anne Frank อะเป็นคนที่ชอบการอ่าน แล้วก็อยากจะแบบโตมาเป็นนักเขียนอยู่แล้วอะ เขาก็เลยมีเหมือนแบบหนังสือหรือนักเขียนในดวงใจที่เขาอยากจะเหมือนกับคล้ายๆกับ
อืม
เอ่อ อยากจะลอก เหมือนแค่ไม่ ก็ไม่เชิงลอกเลียนแบบ แต่ว่าก็
เหมือนเป็นไอดอลเนาะ
เออ เป็น idol ที่จะเดินตาม footstep เพื่อจะหาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเป็นการหาแนวทางของเขา ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คิดว่า Anne Frank เคยอ่านแล้วคงชอบแหละ ชอบอะไรสักอย่างในตัวหนังสือห้าเล่มเนี้ย ซึ่งเพราะว่าไอ้หนังสือเรื่องเนี้ยมันก็มีความคล้าย Anne Frank อยู่อย่างนึง เพราะมันเป็นตัวหนัง มันหนังสือที่เล่าถึงแบบชีวิตของผู้หญิงคนนึงตั้งแต่เด็กจนโต ตัวละครในห้าเล่มนี้คือโตไปเรื่อยๆใช่
อืม เป็นเหมือน self journey อะ
แล้วก็คือเขาก็จะมีครอบครัว
อืม
มี มีเพื่อน แล้วก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม ซึ่งหนึ่งในบรรดาคนใกล้ชิดของนางเอกเนี่ยก็คือคิตตี้
อืม
ซึ่งคิตตี้เนี่ยก็เป็นตัวเอกที่แบบมีนิสัยค่อนข้างจะร่าเริง มีอารมณ์ขันนะ เข้ากับคนง่ายอะไรเงี้ย ซึ่งคิดว่า Anne Frank เนี่ย ตอนแรกก่อนจะมีแค่คิตตี้คนเดียวก็คือเคยลองคิดหลายๆ character แหละ แต่ว่ามาจบที่ชอบคิตตี้ที่สุดว่าเออจะเล่าเรื่องให้คนนี้ฟัง
อืม
เราก็เลยเชื่อว่าแบบจริงๆ Anne Frank อาจจะตั้งใจเขียนเรื่องราวของตัวเองแบบจนโตเป็นผู้ใหญ่แต่งงานมีครอบครัวก็ได้ แต่ว่าน่าเสียดายที่มันจบแค่แบบในสองปีที่เขาเสียชีวิตไปอะเนาะ เป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างนึง
อืม แล้วจริงๆใน ไดอารี่ นี้มันบันทึกเรื่องอะไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าคือ Anne Frank ก็ซ่อนในห้องลับไปมานานมาก คือสองปีออกมาเป็นวันจริงๆคือเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดวัน
ก็เกือบแปดร้อยวันนะ
ที่อยู่ในนั้นใช่ คือแบบมีห้องแคบๆแค่นั้น ซึ่งเขาก็แบบบันทึกเรื่องราวแต่ละวันลง ลงในไดอารี่ ซึ่งเราจะไม่รู้จริงๆนะว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็พอจะรู้ไทม์ไลน์ว่าแบบแต่ละวันน่ะเขาทำอะไรกันบ้าง ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น คือเล่าให้ฟังคร่าวๆอย่าง Anne Frank ก็เขียนว่าเขาตื่นนอนทุกวันเนี่ยประมาณ หกโมงสี่สิบห้านาที คนก็จะเริ่มไปเข้าห้องน้ำกัน
อืม
ก็ต้องต่อคิวเพราะว่าห้องน้ำจำกัด
อืมเป็นช่วงเวลาเช้ามาก
ใช่ ก็คือเช้าแล้วอย่างเงี้ย ก็หลังจากทุกคนอาบน้ำเสร็จใช่ไหม ตอน เก้าโมงเนี่ย คนในออฟฟิศของคุณออตโต้ของคุณพ่อเนี่ยก็จะมาทำงาน
อืม
ซึ่งพวก helper และพนักงานต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามา ซึ่งในช่วงเวลา เก้าโมงเนี่ยเป็นช่วงที่ ที่เรียกว่าปลอดภัยละ เพราะว่ามันมีเสียงก๊อกแก๊กข้างล่าง
จากข้างล่างเนาะ
แต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่หกโมงสี่สิบห้า
อืม
จนถึง เก้าโมงเนี่ย ห้ามขยับ ห้ามมีเสียง ก็ต้องเงียบจริงๆ เพราะว่าตึกมันติดกัน แล้วแบบมันมีโรงงานอื่นๆที่แบบเขาอาจจะได้ยินเสียงว่าเฮ้ยมันเป็นเสียงคนมันมีเสียงพูดขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
อาเขาก็จะรู้ว่าเราซ่อนอยู่ที่นี่
ใช่ ก็ต้องเงียบจริงๆอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอช่วงประมาณเที่ยงสี่สิบห้าก็จะมีลูกจ้างของ ของคุณออตโต้ที่เป็น helper เนี่ยเขาแวะขึ้นมาคุย ก็จะมากินข้าวด้วยกัน แล้วก็อาจจะมาแบบส่งสถานการณ์ให้ฟังว่าเอ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างนะ อัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไง พอประมาณช่วงประมาณบ่ายโมงเนี่ยเขาก็จะเปิดฟังข่าวจาก บี บี ซี ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเยอรมันเขาไม่ให้เนเธอร์แลนด์จัดงานจัดแบบวิทยุเนาะเพราะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมันปลุกชาตินิยมแต่ว่า
อืม
บี บี ซี ของอังกฤษเนี่ยเป็นคลื่นที่แบบยังพอฟังได้เพราะมันใกล้กัน
อันนี้ก็เหมือนเป็นการลักลอบฟัง
ใช่แอบฟังคือการสมัยก่อนถ้าเกิดแอบฟัง
อืม
บี บี ซี โทษก็คือนั่นแหละก็คือโดนจับอันนี้คือก็เป็นการแอบฟังนั่นแหละว่าเอออยากรู้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมหลังจากนั้นก็จะมีการทานอาหารกลางวันตอนประมาณบ่ายโมงสิบห้าหลังจากนั้นก็พอช่วงหลังจากนั้นคือ helper ก็จะออกไปทำงานลงไปละส่วนห้องคนในในคนในห้องลับเนี่ยก็อาจจะแบบพักผ่อนหรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่า Anne Frank เนี่ยเขาก็จะเขียนไดอารี่เขาในช่วงประมาณช่วงบ่ายโมงสี่สิบห้าเนี่ยจนถึงประมาณสี่โมงเย็นก็เป็นช่วงที่ว่างคนทำอะไรก็ได้ซึ่งประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะเริ่มเตรียมอาหารเย็นละก็ต้องมาช่วยแม่ทำกับข้าวกินกาแฟอะไรเงี้ยว่าไปอีกรอบนึงที่จะมี
อืม
helper ขึ้นมาหาเนี่ยก็เป็นช่วงห้าโมงครึ่งคือ helper เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งนึงเพื่อจะมาให้พวกเสบียงหรือของจำเป็นที่แบบขอไปตอนกลางวันว่าขออะไรบ้างก็จะเอาของขึ้นมาให้ไปหลังจากนั้นก็คือจะมีเวลานิดหน่อยที่แบบคนอาจจะมาเดินอ่ะแบบยืดเส้นยืดสายก่อนที่ helper จะออกไปทั้งหมดแล้วเพราะว่าก็เป็นช่วงเวลาที่แบบอ่ะสามารถที่จะ relax หรือฟังฟังวิทยุหรือว่าอ่านหนังสือได้นิดหน่อยซึ่งทุกคนต้องเข้านอนในช่วงเวลาเดียวกันคือประมาณช่วงสามทุ่มมันต้องเงียบไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียง
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแค่เราโดน quarantine สิบสี่ วันเราก็
ก็เหนื่อยแล้วนะ
หนักหนาแล้วอะ
ใช
แต่นี่คือเหมือน
่
Anne Frank กับครอบครัวเขาต้องแบบอยู่ในที่ที่เดิมที่แบบค่อนข้างอึดอัดแล้วก็ทึบมากเป็นเวลาสองปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกมันก็คงแบบ <tsk> ยากแหละ เออ เป็นอะไรที่ยากแต่เพื่อชีวิตก็
อืม ยากๆใช่
ก็ต้องทำให้ได้อะเนาะ ซึ่งตำแหน่งตารางชีวิตดำเนินไปคล้ายๆกันทุกวันเลยนะคะ ของ Anne Frank ตามที่เขาบอกเลยว่า หกโมงทำอะไรอะไรบ้าง
ใช่
สังเกตเลยว่าเวลามันจะละเอียดมากถึงแบบ สี่สิบห้า นาทีอะ คือมันไม่ปัดกลมๆด้วยซ้ำอะ
ใช่คือมันแบบ เออจริง
เออ เพราะฉะนั้นคือเรื่องเวลามันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากในการ ในการซ่อนตัวของครอบครัวนี้นะคะ
อืม
อ่ะ ก็คือตารางชีวิตประจำวันเนี้ย แบบเนี้ยมันจะดำเนินไปทุกวัน ยกเว้นวันเดียวที่ Anne Frank เกลียดมากคือวันอาทิตย์
เออทำไมถึงเกลียด
อ่ะซึ่งวันอาทิตย์อะจริงๆแล้วมันเป็นวันที่มันจะไม่มีใครมาทำงานถูกป่ะ
อืม
มันจะเป็นวันที่พวกเขาสามารถขยับตัวได้ มันก็เลยจะเป็นวันที่ในครอบครัวเนี่ยมันจะถือว่าเป็นวันแห่งการทำความสะอาด
ใช่ เออ
<laughs> คือแอนแฟรงก์ก็เหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะ
เออ
ที่เขาไม่ได้ชอบทำงานบ้านเนาะ คือเขาชอบเขียนหนังสือชอบพักชอบนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นก็จะเป็นวันที่ทุกคนในบ้านเนี่ยชวนกันปัดกวาดเช็ดถูซักผ้าขัดพรมอะไรเงี้ยค่ะ
เออเหมือนกัน เราเราก็เกลียด เออ
แล้วก็จะนอนกลางวันกัน
อืม
ซึ่งด้วยความที่ Anne Frank เป็นเด็กอะ เขาก็จริงๆเขาก็โหยหาชีวิต outdoor แหละ
เออ
อยากไปเที่ยวอยากอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเขียนไว้ในบันทึกเลยว่าแบบทำไมผู้ใหญ่ต้องการนอนตลอดเวลากันนะอะไรเงี้ยอะค่ะ
นอนอีกแล้วอะไรเงี้ย <chuckles> เดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็นอน
ค่ะ แล้วก็แบบเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าฉันเกลียดวันอาทิตย์
เออ
แบบวันอาทิตย์เป็นวันที่เกลียดมากที่สุดในสัปดาห์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามพอหมดคืนของวันอาทิตย์ไปเนี่ย Anne Frank ก็จะกลับมาดีใจอีกแล้ว เพราะว่ากว่าจะได้ทำความสะอาดอีกทีอ่ะ ก็ผ่านเจ็ดวันข้างหน้าเออนิสัยเด็กมากอะไรเงี้ย
อีกเจ็ดวันเออใช่ อืม <chuckles>
แล้วก็จริงๆก็คือเหตุผลนอกจากที่ว่าทำไมไดอารี่นี้มันมีคุณค่าในเรื่องของการเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์แล้วใช่ไหม แล้วทำไมมันถึงแบบเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ที่แบบขายได้เรื่อยๆอ่ะ
อืม
บอกต่อเรื่อยๆ
อืม reprint เรื่อยๆ
แล้วทำให้เรื่องราวเนี้ยมันแบบ ยังถูกเล่าผ่านประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ คือต้องบอกว่า อ่า ในวงการสิ่งพิมพ์หรือว่าในวงการวรรณกรรมเองอะค่อนข้างยอมรับว่า อ่า บันทึกไดอารี่ของ Anne Frank เนี่ยเป็นเหมือนกับบทความที่สนุกสนาน
อืม
เออ ต้องบอกว่าคนเล่าเนี่ยมีวาทศิลป์สูง แล้วก็เป็นนักเขียนที่เก่ง พูดง่ายๆ เออ อย่างเพื่อนสนิทของพี่สาวแอนที่รอดชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สองอะนะคะ ก็ได้กล่าวถึงแอนเกี่ยวกับการเป็นนักเขียนว่าจริงๆแล้วอะแอนอะชอบการเป็นศูนย์กลางความเป็นจุดสนใจอะ
อืม
เออ ชอบที่จะแบบ extrovert ได้คุยกับคนนู้นคนนี้ได้เล่าเรื่องต่างๆ
เล่าเรื่องให้ฟัง
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีทัศนคติความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ เพื่อนของพี่สาวเนี่ยก็ได้เห็นความเป็นแอนอะผ่านไดอารี่ของเธอ
อืม Signature ชัดมาก
อืม ใช่ ก็จริงๆแล้วมันมีข้อความประทับใจหลายอย่างที่ที่อยากเอามาแชร์เนาะ แต่วันนี้เราเลือกมาอันนึงก็คือว่าแบบ อ่ะ แม้ว่าหลายๆอย่างจะเกิดขึ้น แต่ว่าฉันก็เชื่อว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนมีจิตใจที่ดี
เออ คือเขาแบบคิดบวกมาก
เออคนที่โดนขนาดนั้นน่ะ
ใช่ ๆคือเราว่ามันเป็น
อืม
self reflection บางอย่างของคนที่แบบอยู่ในแบบห้องลับมา สอง ปี แล้วทำไมช่วงที่เรากำลังโตเนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อย่างเงี้ยก็
อืม
แต่เขาถึงแม้ว่าจะผ่านต่างๆมา Anne Frank ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดี แล้วก็แบบ เออ มีความคิดอะไรที่มันแบบน่าสนใจ คนอ่านแล้วก็จะประทับใจในสิ่งที่เขาคิดเหมือนกัน อะไรเงี้ย อืม ต่อ อ่ะ คราวนี้ก็กลับมาถึง อ่า เส้นเรื่องประวัติศาสตร์เนาะ ก็น่าเสียดายที่ Anne Frank เขียนไดอารี่ได้แค่ประมาณแค่ สอง ปีเท่านั้นเอง
ก็โดนจับ
เพราะว่าโดนจับค่ะ ก็อย่างที่เราบอกไปว่าเขาเขียนวันสุดท้ายคือวันที่ หนึ่ง สิงหา ครอบครัวเขาโดนจับวันที่ สี่ สิงหา หนึ่งเก้าสี่สี่ ซึ่งตอนนี้คือแอนน่ะ ก็ไม่ได้เอาไดอารี่ไปด้วยนะ ตอนที่ไปก็คือโดน โดนจับลากไปก็ไม่มีเวลาเก็บของใช่
โดนหิ้วไปเลยเนาะอืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะก็โชคดีว่าตัว ตัวไดอารี่ของ Anne Frank เนี่ยได้ helper ที่แบบไปเห็นเขาก็เลยเก็บมาก่อน ก่อนที่แบบแฟลตจะโดนกวาดทุกอย่างไปหมดเงี้ย ก็เลยยังรอดพ้นจากการทำลายของนาซี เราเลยยังได้อ่านว่าแบบ Anne Frank เขียนอะไรไว้ ซึ่งครอบครัวแฟรงค์เนี่ยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าพอเป็นยิวอ่ะ มันก็มี solution เดียวก็คือต้องถูกส่งไปค่ายกักกันใช่
ค่ายกักกัน
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าฮิตเลอร์ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะจับยิวไปฆ่านะ แต่ว่าปัญหาของเขาคือเขาไม่รู้จะเอายิวไปไว้ที่ไหน เพราะว่าเขาต้องการเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมให้คนเยอรมันมาอยู่ แล้วคราวนี้คนที่ไม่ใช่เยอรมันเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าแบบ
อืม
มันไม่มีที่ที่จะไปไง จะไปไว้เกาะไปไว้ไหนก็ไม่ได้ เขาก็เลยต้องแบบคิด
อืม
solution ว่าอ่ะ final solution ของเขาก็คือก็คือฆ่าแหละ เพราะมันไม่มีทางอื่นที่จะที่จะแบบพาไปแล้วอย่างเงี้ย ซึ่งไอปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ที่ Anne Frank โดนจับมันเป็นช่วง peak พอดีเลยอะที่แบบกำลังเป็นแบบรถไฟส่งเข้าไปแล้วก็เข้าห้องรมแก๊สอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลย แต่ว่าตอนแรกก็คือเขาก็ถูกส่งไปที่ค่ายกักกันที่อัลสวิช
อืม
ซึ่งอัลสวิชนี่ก็คือดังเนาะ
อืม
เราก็เคยได้ยินแหละ มันก็เป็นซีนเรื่อง
ดังเลยอะ
Schindler's List อะไรเงี้ยด้วยเนาะ อยู่ที่โปแลนด์
อืม
ก็ต้องบอกว่าแบบเขาก็เล่าให้ฟังแหละ คนที่รอดชีวิตมาว่าการเดินทางไปที่อัลสวิชจากจากเนเธอร์แลนด์จากอัมสเตอร์ดัมไปอ่ะ
มันค่อนข้างยากลำบาก
คือแบบโอ้มันสามวันแล้วแบบ คือให้ยืนกันในรถไฟไม่ให้น้ำเลยแบบไม่ให้อาหารเลย ก็ไม่ได้เวลาแบบเข้าห้องน้ำเลย คือก็คืออยู่ในนั้นอ่ะ หลายคนก็คือตายตั้งแต่ขึ้นรถไฟไป
อยู่บนรถไฟ
ใช่ แต่พอไปถึงค่ายปุ๊บเนี่ย แม่ แม่ตัวแอนแล้วก็มาร์กอตพี่สาวก็ถูกแยกกับพ่อ เพราะว่าอ่ะนักโทษหญิงนักโทษชายอะไรเงี้ยแยกกันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อเขาได้เห็นครอบครัวจากนั้นคือไม่ได้เจอกันอีกเลย
อืมเขาแยกเพศกันเนาะ อืม
แอนแฟรงก์กับแม่ก็คือถูกส่งไปที่อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าคราวเนี้ยหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ถูกแยกไปอีกแหละเพราะว่าตัวแอนกับพี่สาวถูกส่งไปที่อีกค่ายนึงแต่แม่ของเขาก็ยังอยู่ที่อัลสวิชแล้วก็เสียชีวิตในอัลสวิชคือโดนใช้แรงงานจนตายแต่ว่าแอนกับพี่สาวถูกย้ายไปที่ค่ายทางตอนเหนือของเยอรมันซึ่งสองคนเนี่ยก็เสียชีวิตต่อมาคือเป็นไข้รากสัตว์ใหญ่คือพี่สาวเขาเสียก่อนจากนั้นก็คือแอนเนี่ยก็เสียชีวิตตามไปในเดือนกุมภาพันธ์หนึ่งเก้าสี่ห้าก็คือก่อนสงครามจะสงบในยุโรปแค่ประมาณสามเดือนก็มีคนบอกว่าแบบจริงๆถ้ามาร์กอตไม่เสียแอนอาจจะแบบมีใจมากกว่านี้ที่จะอยู่ต่อแต่แบบเห็นพี่สาวตายต่อหน้าต่อตามันก็แบบ
อืมมันก็ไม่ไหวอะเนาะ
เออคือคิดว่าเขาน่าจะหมดใจที่จะอยู่แล้วอย่างเงี้ยอืม
อา ก็คือแค่ฟังก็เศร้าแล้ว แต่ว่าคนที่เศร้าที่สุดก็คือพ่อของแอนเนาะเพราะว่า
ก็เศร้าใช่ เพราะว่า
ก็คือไม่รู้ว่ามันโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ ก็คือคุณพ่อของแอนเนี่ย ออตโต้เนี่ย ดันรอดชีวิต คือเป็นสมาชิกคนเดียวในครอบครัวที่รอด
อืม
แล้วก็ได้กลับมาสังเกตเมือง สังเกตความเปลี่ยนไปทุกอย่างเนาะ เมื่อ เมื่อเมื่อ
ค่ะ
เมื่อทุกอย่างมันคลี่คลายไปแล้ว
สงครามสงบแล้วใช่
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่โชคดีที่สุดคือเขาได้มีโอกาสอ่านไดอารี่ของลูกสาวคนเล็กก็คือแอนนั่นเอง แล้วก็รู้ว่าตลอดเวลาที่อยู่ในห้องเล็กเนี่ย ลูกสาวเขามี plan ในการที่จะตีพิมพ์หนังสือเป็นของตัวเองโดย
อืมอยากเป็นนักเขียนเนาะ
based on diary ปกแดงเล่มนี้เนี่ยแหละ
ค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะทำความฝันของลูกสาวให้เป็นจริงค่ะ ด้วยการตีพิมพ์ไดอารี่เล่มนี้ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด โดยพิมพ์ครั้งแรกแค่ สามพัน เล่มเท่านั้น
อืม
แล้วก็ใช้ชื่อหนังสือว่า The Secret Annex
ใช่ก็คือห้องลับนั่นแหละเนาะ
อืม ซึ่งต้องบอกว่าไดอารี่เนี้ยค่ะ มันกินใจผู้คนมากมายเลยเนาะ จนแบบถูกนำไปแปลกว่า เจ็ดสิบ ภาษา แล้วที่สำคัญคือมันถูกแปลงเป็นละครเวที theater แล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
ใช่ทุกอย่างเลย
คือมันสื่อสารในทุกระดับจริงๆอะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแก่นที่ทุกๆคนสัมผัสได้ มันคือเรื่องของแบบคุณค่าความเป็นมนุษย์อะ แล้วก็สิท่ธิมนุษยชนเนาะ
ใช อืม
แล้วก็พูดในสิ่งที่ทุกคนโหยหาอยู่แล้วนั่นก็คือเสรีภาพในการมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ในการพูดในการคิดในการเชื่อ
อืม ซึ่งห้องลับของแอนเนี่ยค่ะ มันก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยเนาะ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของหนึ่งครอบครัว หรือว่าหนึ่งกลุ่มคนที่รวมกัน แปด คน ที่เขาได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เป็นยังไงบ้างให้คนได้เข้ามาสังเกตศึกษาเรียนรู้ช่วงเวลาที่
ใช่
ที่มันโหดร้ายช่วงนั้นน่ะนะคะ แล้วก็คุณพ่อของแอนเนี่ยก็อุทิศตัวทำงานเกี่ยวกับหนังสือเล่มเนี้ย แบบซึ่งเป็นความทรงจำสุดท้ายของลูกสาวอะค่ะ จนเสียชีวิตเลย ซึ่งเขาเสียชีวิตในวัยที่ค่อนข้างชรามากๆ ก็คือ เก้าสิบเอ็ด
ใช่
ปีเลย
อยู่นานมากอืม
อืม เอาจริงๆแล้วคือสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของแอนแฟรงค์นะคะ นอกจากตัวไดอารี่แล้วเนี่ย มันมีทฤษฎีที่ไม่นานมานี้เองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรายังคงถกเถียงเรื่องนี้กันอยู่เลย
ใช่ๆ
ก็คือว่าสรุปแล้วใครคือคนที่ทรยศครอบครัวแฟรงค์
ใช่คือนาซีอยู่ดีๆไปเจอครอบครัวแฟรงค์ได้ยังไง
ใช่ เพราะห้องลับต้องถือว่ามันเป็นไอเดียที่ล้ำมากเนาะ
ซ่อนมาตั้งนาน เออ
คือถ้าเทียบสมัยเนี้ยเราดูหนังมาเยอะแล้ว อุ๊ย ซ่อนตัวใต้ใต้ถุน ซ่อนตัวบนเพดาน ซ่อนตัวบนฝ้า เราก็คุ้นชินกับการซ่อนตั่วใช่ไหม
ใช
แต่คุณลองย้อนนึกไปดูใน
อืม
ใน ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองอะ ไอเดียที่ออโต้คิดได้มันไม่ใช่ไอเดียธรรมดานะ
อืม
เขาก็ทำดีที่สุดแล้วเท่าที่เขาจะทำได้
ใช่ ทำได้ถูก
เออ ทีเนี้ย ก็เลยมันเกิดแบบทฤษฎีมากมายเลยที่จะมาถกเถียงกันว่าแล้วอะไรที่ทำให้แบบครอบครัวแฟรงค์โดนจับได้เพราะว่า
ครอบครัวนี้โดนจับ อืม
ตามรายงานการบุกจับสมาชิกในห้องลับอะค่ะระบุไว้ว่าผู้ซ่อนตัวทั้งหมดแปดคนเนี่ยถูกจับกุมในวันที่สี่สิงหาหนึ่งเก้าสี่สี่พร้อมกับ helper ก็คือพนักงานที่เป็นลูกจ้างของนายออตโต้แฟรงค์ที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยบางคนก็โดนจับไปด้วย
อืม
แต่ประเด็นก็คือเอกสารเรื่องการจับกุมที่บุกเข้าไปจับกุมเนี่ยมันไม่เคยถูกค้นพบเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างแท้จริงเนาะคือกลายเป็นว่าหลักฐานที่คนเกี่ยวโยงกับประวัติศาสตร์การจับกุมนี้ได้มากที่สุดคือการขาดหายไปของไดอารี่
เออ เออ <chuckles> ใช่ๆน่าสนใจมาก
อืม แล้วก็ มีตำรวจอย่างน้อยสามคนเข้าร่วมการจับกุมคือสองในสามเนี่ยเป็นตำรวจชาวดัตช์
อืม
แล้วก็คือ helper อะค่ะออตโต้แล้วก็ helper เนี่ยมีความเชื่อมั่นบางอย่างว่าตัวเองอะถูกทรยศอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่เรื่องของโชคไม่ใช่เรื่องของพรหมลิขิตเขาเชื่อว่ามันมีบุคคลอยู่เบื้องหลังแน่ๆนะคะทีเนี้ยมันก็จะมีข้อสันนิษฐานทั้งหลายที่มันถูกหยิบยกมาตลอดเวลาประวัติศาสตร์ที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันเลยหลายทฤษฎีเลยว่าครอบครัวแฟรงค์เนี้ยโดนจับได้ยังไงวันนี้เราจะมาลองไล่ความน่าจะเป็นของเรื่องนี้กันว่ามันมี
อืม
choice อะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะมา
เออ
clarify ให้ฟังกันว่าส่วนตัวเราแล้วเราคิดว่าเออทฤษฎีไหนมันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
เขาชื่ออะไรเนาะ <chuckles> ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบทฤษฎีที่เขา publish ในแบบเว็บไซต์ Anne Frank Huis เนาะ ที่แบบเป็น museum ของ Anne Frank ก็คืออันเนี้ยเป็นทางการแล้วว่ามีอะไรบ้าง
อืม
เขาบอกว่าในวันก่อนในเช้าของวันที่ครอบครัวของ Anne Frank จะโดนจับเนี่ย เช้าวันนั้นเลยเนี่ย
อืม
มีคนโทรศัพท์เข้ามาแจ้งตำรวจ ตำรวจลับของนาซี คือ เอส ดี ว่าแบบมีอะไรบางอย่างเนี่ยซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าโทรศัพท์เนี้ยมันจริงเปล่า หรือว่ามันมีใครโทรเข้ามา คือคนที่โทรมาเป็นใคร หรือแบบโทรศัพท์นี้มีจริงไหม แต่ว่าทุกคนเชื่อว่ามีคนโทรเข้ามาแจ้ง
อืมถือว่าเป็นทฤษฎีกลางๆ
ใช่ ก็คือมีคนแจ้งสักคน แต่เป็นความลับไม่รู้ใคร ทฤษฎีที่สองเนี่ยกล่าวว่าแบบคนงานในโกดังที่อยู่ใกล้กับที่ซ่อนตัวของ Anne Frank เนี่ยเป็นคนแจ้งข่าว เพราะอย่างที่เราบอกไปว่า เอ่อ ช่วงที่ก่อน เก้าโมงเช้าเนี่ย
ห้ามขยับตัวเด็ดขาด
ห้ามทำใช่เพราะมันมี มันมี warehouse ใกล้ๆกัน ซึ่งคนงานมาก่อน เดี๋ยวคนได้ยิน ซึ่งคนที่แจ้งข่าวเนี่ย คนก็เชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ชื่อว่า วิลเลียม แวนมาเรน ซึ่งคนเนี้ยก็อาจจะเป็นคนที่โทรไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าพอจับคนนี้มาไต่สวนจริงๆแล้วเนี่ย กลายเป็นว่ามันไม่มีหลักฐานว่าเขาโทรอ่ะ ก็เลยโดนปล่อยไปนะคะ ก็ทฤษฎีต่อไปทฤษฎีที่สามเนี่ยกล่าวอีกนิดนึงว่าแบบคน เพราะว่าตำรวจที่จับเนี่ยมันเป็นคนดัชเนาะ สองในสามเลยเขาก็เลยบอกว่าคนที่ไปให้ข่าวน่าจะเป็นคนดัชที่แบบสนับสนุนแนว
อืม
แนวคิดนาซี คือเป็นคนทรยศชาติที่แบบขายแบบคนยิวด้วยอย่างเงี้ย
อืมเป็นหนอนเป็นหนอน
ใช่เป็นหนอน ซึ่งคนผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็คือโทนี่ อเลส ซึ่งคนนี้ก็เป็นคนที่มีแนวคิดเข้าข้างนาซี แล้วก็เคยมีเรื่องกับพ่อของ Anne Frank มาก่อนด้วย เคยทะเลาะ ทะเลาะวิวาทกัน เพราะว่าแบบออตโต้ไปวิจารณ์การทำงานของเยอรมันว่าสงครามนี่มันแย่ไม่มีดีไม่ดีเลยอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าทะเลาะต่อยต่อยตีกันขึ้นมา แล้วก็มีหลักฐานว่าในช่วงแรกของการยึดครองเนี่ย ก็คุณออตโต้เนี่ยก็เคยส่งของให้กองทัพเยอรมันเพื่อแบบเป็นเป็นส่วยอะ
อืม
ผ่านทาง ผ่านทางคุณโทนี่นี่แหละว่าแบบเอ้ยช่วยอย่ามาจับครอบครัวฉันเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าโทนี่แอบรู้หรือเปล่าว่าแบบออตโต้ซ่อนที่ไหน แล้วก็อาจจะเป็น
อืมแล้วก็เลือกที่จะหักหลังใช่ไหม
ชายหักหลังในภายหลังหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนี่ก็แบบเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งเนาะ ทฤษฎีที่สี่ก็คือคล้ายๆ
เราชอบอันนี้ที่สุดเลย
<chuckles> เป็นทฤษฎีข่าวเมาส์
อืม
ก็คือเขาคิดว่า คน คุณเลน่าเนี่ย ซึ่งเป็นภรรยาของคนทำงาน คนที่ทำงานในโกดัง เป็นคนแจ้งข่าว เพราะว่าสามีเธอเนี่ยทำงานในโกดังสินค้าที่มันใกล้กับที่ซ่อนตัว แล้วก็เคยได้ยินเสียงว่าแบบมันมีกลุ่มคนซ่อนอยู่หรือเปล่าว่ามันมีเสียงเสียงต่างๆนานาเนี่ย ก็เลยมีข้อสันนิษฐานว่าเลน่าเนี่ยแหละแบบเฮ้ยไปโทรบอกตำรวจหรือเปล่า คือสายโทรมาที่เราบอกว่าแบบทฤษฎีแรกเนาะเป็นเลน่าโทรมาไหม แต่ว่าเราก็ไม่มีหลักฐานเหมือนกันว่าแบบเลน่าโทรไป ซึ่งเพื่อนของเลน่าเนี่ยก็คือพูดว่าแบบเฮ้ยเลน่าเนี่ยเคยพูดว่ามันมีคนที่ซ่อนตัวในอาคารที่สามีเธอทำงาน แต่ว่าบอกไม่ชัดบอกไม่ได้ชัดเจนว่าเลน่าพูดวันไหน พูดก่อนที่ Anne Frank โดนจับหรือพูดหลังจากที่โดนจับแล้ว เพราะถ้าเกิดว่าพูดหลังจากที่โดนจับเนี่ยมันก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเหตุการณ์ที่โดนจับมันก็เป็นสิ่งที่คนเห็นกันเยอะว่าเฮ้ยมีคนโดนดึงออกมา
อืม ก็จะเป็นแค่เรื่องเมาท์ชาวบ้านตามปกติ
ใช่เป็นแค่การเมาส์ไม่ใช่เป็นการแจ้งข่าวใดๆทั้งสิ้น
อืม
อืม
ก็เราว่าสี่ทฤษฎีนี้คือค่อนข้างแน่นแล้วนะ แต่ก็ยังมีอีก
เออแต่มีอีก มีอีก ยังไม่จบเท่านั้น
อ่ะ
ใช่
ใช่ ก็คือทฤษฎีที่ห้านะคะ อันเนี้ยทฤษฎีเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจละกัน คือทฤษฎีที่หนึ่งนี่คือทฤษฎีกลางๆ เราไม่รู้ว่าอะไรเนาะ
ใช่
ทฤษฎีที่เพิ่งเล่าไปทฤษฎีขาเมาว่าแบบ
เออ
เหมือนแบบผัวเผลอไปเล่าให้เมียฟัง
แล้วเมียไปเล่าต่อบังเอิญบังเอิญอย่างเงี้ย
แล้วเมียก็ไปเล่าต่อสุดท้ายโดนจับอะไรอย่างงี้แต่ทฤษฎีทฤษฎีที่ห้าเนี่ยค่ะ เขาว่ากันไว้ว่า คือนักล่ายิวเป็นคนพบที่ซ่อน
อืม
อืม ซึ่ง อ่า มันจะมีชื่อคนหนึ่งของนักล่ายิวอะค่ะ เขาคือแอนนาฟานไดค์ ซึ่งเขาเป็นชาวยิวที่เคยถูกนาซีจับได้
อา
แล้วก็ turn ตัวเองว่าแบบ
แต่เป็นนักล่ายิวเสียเองเลย
หนเดียวที่ฉันจะรอด ฉันจะ
ก็คือ ฉันต้องไปจับยิวคนอื่นเออ
ฉันจะเป็นนักล่ายิวใช่ ทีเนี้ยคุณแอนนาเนี่ยที่เป็นนักล่ายิวเนี่ยคือ เขาก็ล่าใช่ไหมคะ แล้วก็เขาอะ
เปิดเผยที่ซ่อนหลายคนอะเนาะ
เปิดเผยที่ซ่อนของชาวยิวที่ซ่อนหลายคนเลย
อืม
แล้วก็หนึ่งใน list ของเขาเนี่ยที่มีหลักฐานไว้อะ คือมันมีชื่อของครอบครัวแฟรงค์อยู่ แต่นอกจาก
อืม
list อันเนี้ยที่เป็นของแอนนาแล้วอะ เราไม่มีหลักฐานอื่นที่ชี้เลยว่าแอนนาเป็นคนทำจริงๆไหม เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
มันก็คือแบบเป็นไปได้ว่าชื่อเนี้ยมันถูกใส่ลงไปเฉยๆ เพราะเขามี intention จะไปล่า หรือว่า
อืม
มันมีคนอื่นที่แอบใส่ลงไปเพื่อต้องการให้แอนนาแบบว่าโดนครหามากขึ้น
ใช่ อันนี้ต้องบอกว่าแบบตอนช่วงแบบหลังสงครามอะ คนที่แบบเป็นคนทรยศแบบเนี้ย
อืม
มันล่าแม่มด ก็แม่มดกันแรงมากเลยนะ แบบว่าพอมันมีการค้นพบว่า Anna van Dyck เนี่ยไปช่วยนาซีล่ายิวใช่ไหม คือเป็นคนยิวแล้วทรยศคนยิวด้วยกัน คนก็ไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ว่ามันดันไปเจอว่า Anna van Dyck สมัยก่อนเขาเป็นคนรักร่วมเพศ เขาเป็นแบบเลสเบี้ยนด้วย
อ่ะก็มีจุดให้แบบสังคมไม่โอเคมากขึ้น
มีจุด ไม่โอเคอีกใช่ หลาย ๆ อย่างก็เลยมองว่าแบบ คือไหน ๆ ก็จะประหารแล้ว ก็คือใส่แม่งทุกอย่างเลยให้คนนี้ไปคนเดียว แบบคุณแบบเลวจริง ๆ อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งนักประวัติศาสตร์ก็ยังมองว่าบางทีมันก็รุนแรงไปหรือเปล่า อาจจะไม่จริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยอืม
มันดูเหมือนก็เป็นไปได้แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่
อา เป็นไปได้
make up ขึ้นมาทีหลังหรือเปล่า
ใช่ ก็ยังไม่แน่ใจ
อ่า
อะ
อันสุดท้ายค่ะเป็นทฤษฎีกลางๆที่
ต่อไปทฤษฎีที่หกค่ะ
เอ่อ เหล่าผู้ที่ให้เล่าได้ลงความเห็นแล้วว่าอันเนี้ย
ก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้มากที่สุดในทุกอัน
เออ ใช่
ณ ณ วันนี้ที่เรามองหลักฐานประวัติศาสตร์กลับไปเนาะ ก็คือเป็นทฤษฎีกลางๆที่คาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครทรยศครอบครัวแฟรงค์เลยแต่ประเด็นคือมันเป็นการตามเบาะแสเล็กๆไปจนถึง
อืม
ปัญหาชิ้นใหญ่เนาะ
เออ
คือกลายเป็นว่าครอบครัวของแอนน่ะค่ะถูกพบด้วยบังเอิญระหว่างการจับกุมผู้ฉ้อโกงคูปองปันส่วนอาหาร
อืม
ซึ่งไอ้การโกงคูปองปันส่วนอาหารเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ helper อะค่ะที่เป็นพนักงานของคุณออตโต้เนี่ยเขาพยายามทำเพื่อให้ได้อาหารหรือว่าไปซื้ออาหารมาในตลาดมืดเพื่อที่จะเอามาให้บุคคลในห้องลับเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นไปได้ว่าตำรวจเนี่ยพอไปหาความจริงเรื่องของการฉ้อโกงคูปองอาหารน่ะแล้วมันก็นำมาสู่ห้องลับท้ายที่สุดจนทำให้เอ่อครอบครัวแฟรงค์โดนจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อมาให้เนี่ยแหละ ใช่ ใช่ อันนี้คือซวยจริง ถ้าเป็นตามนี้
ใช่ ซึ่งก็ต้องขอยืนยันกันอีกครั้งว่าหกทฤษฎีนี้มันไม่เคยปัจจุบันแล้วมันยังไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าแฟกต์ชัดเจน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครอบครัวแฟรงค์เนี่ยโดนจับเพราะอะไรคือมันก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องเหมือนรอการเปิดเผยหลักฐานใหม่ๆหรือติดตามต่อไปเนาะก็ได้แต่คาดเดาในใจว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
แต่ว่าอันนี้สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือวันนี้ host ของเรานะคะก็คือน้องเตยน้องเตยเคยไปเอ่อ museum Anne Frank มา
ใช่ ๆ คือตอนสมัยก่อนที่เรียนที่เนเธอร์แลนด์น่ะเคยไปมา คือจะมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
เพราะว่าแบบคือเขาเก็บบ้านใช่เปล่า ที่ Anne Frank ซ่อนไว้อะเหมือนเดิมเลยเว้ย
อืม
แล้วแบบเวลาเราไปดูเขาก็จะพาเราเดินเข้าไปในแบบไอ้ทางลับที่แบบมันอยู่หลังชั้นหนังสืออะ คือเปิดชั้นหนังสือมาแล้วมีบันไดเดินขึ้นไปที่แบบไปห้องลับได้อย่างเงี้ย ซึ่งเขาเก็บทุกอย่างค่อนข้างจะ in situ นะ คือแต่เขาเอาเฟอร์นิเจอร์ออก เอาเฟอร์นิเจอร์ออกหมดให้เราเดินได้
อืม
แต่ว่ามันจะมีแบบที่ต่างๆที่เขาจะมีแบบป้ายแปะน้อยมาก คือจริงๆมันเป็นการจัดแสดงที่แบบเอาปัจจุบันไปใส่อดีตน้อยมาก คือมันเก็บบ้านไว้แบบเดิม wallpaper แบบเดิม แล้วก็มีแค่แบบนิดหน่อยที่บอกว่าตรงเนี้ย Anne Frank เคยทำอะไรตรงนี้ตรงตรงไหนบ้างเงี้ยค่ะ ก็แบบอืมจริงๆมันเป็นเขาเรียกไงมันเป็น heritage ที่แบบว่ามีคนไปดูเยอะมากในอัมสเตอร์ดัม คืออาจจะแบบพอๆกับ museum ของของแวนโกะเลยที่ไปดูดอกทานตะวันคือมาดูแอนแฟรงค์ด้วยอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ในพิพิธภัณฑ์จะมีส่วนที่แบบเอาเล่มจริงมาจัดแสดงด้วย
อืม
คือให้ดูว่าแบบเป็นยังไง แล้วก็แบบมีขายหลายภาษามากๆ คือถ้าไปแล้วแบบสนใจอยากอ่านต่อก็คือมีแบบมีหลายแบบเจ็ดสิบภาษาคือมีขายหมดอ่ะ
ซึ่งเตยได้ซื้อกลับมา
อืม ก็คือก็นั่นแหละก็อ่านภาษาไทยแล้วกันง่ายสุด เออ <laughs> ใช่
ก็จริงๆต้องจริงๆพอเล่าเรื่อง Anne Frank แล้วพอมันไม่แตะเรื่องนี้มันไม่ได้เนาะก็คือจริงๆเราต้องบอกว่าร่องรอยประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนาซีเนี่ยมันยังคงกลายเป็นเรื่องแผลใหญ่ของเยอรมันอยู่
ใช
ต้องถามว่าจริงๆแล้วแบบ
่
<tsk> คิดว่าคนเยอรมันมีแนวคิดต่อเรื่องนี้ยังไงในปัจจุบัน
เราว่าจริงๆคนเยอรมันน่ะแบบยอมรับได้เยอะนะ คือเหมือนเขาค่อนข้างยอมรับเพื่อแบบแก้ไขอะ เพราะว่าคือเขาค่อนข้างเปิดแล้วก็แบบเขายอมรับว่า Holocaust เกิดขึ้นจริงใช่ไหม ก็อาจจะมีบางส่วนที่แบบ deny ว่าไม่จริง แต่ว่าส่วนใหญ่แบบ majority แล้วเขาเห็นด้วย แล้วเขาก็แบบทำตัวเป็น classroom ที่แบบเหมือนสอนเรื่องนี้ด้วยซ้ำว่าไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเนี่ยซึ่งอาจจะต่างจากแบบแนวคิดของญี่ปุ่นนิดนึงว่าถ้าพูดถึงแบบ
อืม
Rape of Nanking อะไรเงี้ย คือญี่ปุ่นยังยัง deny อยู่ว่าไม่จริงอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรเงี้ย
Deny เนาะ อืม
แต่ว่าคือแบบทางเยอรมันนะค่อนข้างบอกว่าเออมันเกิดขึ้นขอโทษอะไรเงี้ย แล้วก็แบบขอจะแก้ไขให้ยังไงบ้าง ซึ่งแบบต้องบอกคนเยอรมันน่ะค่อนข้าง sensitive กับเรื่องแบบของ Holocaust มาก คือแบบเขาสอนกันเยอะแล้วเขาก็ discuss กันจริงๆเงี้ย
อืม
คือมันเป็นการเรียนรู้แบบนึงที่แบบเหมือนพอเราเป็นเจ้าของประวัติศาสตร์อย่างนึงเรานอกจากจะภูมิใจแล้วเราก็ต้องละอายด้วยสิ่งที่บรรพบุรุษทำไว้ถึงเราจะเกิดไม่ทันก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นคนอะเราว่าแบบเออเยอรมันค่อนข้างจะจัดจัดการเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดี
อืมเราเชื่อว่าแบบอีกหน่อยคือแบบการพูดถึงเรื่องสงครามโลกกับคนเยอรมันมันน่าจะเป็นเรื่องที่พูดกันได้มากขึ้นเนาะ
อืม
เพราะจริงๆมันเหมือนมันผ่านประวัติศาสตร์ที่เราไม่สามารถถกเถียงกันเรื่อง
ใช่ ก็พูดกันได้อืม
เรื่องนาซีกับคนเยอรมันเนี่ยมาได้บางส่วนแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กลายเป็นว่าคำว่าแบบนาซีเป็นแบบคำอ่อนไหว แล้วก็แต่มันก็อ่อนไหวจริงๆแหละเพราะว่ามัน
เออ ก็อ่อนไหวแหละอืม
มันเป็นเรื่องที่แบบรุนแรงเกิน เกินหัวใจจะรับไหวอะเนาะ
ใช่
เออ แต่ว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันก็เหมือนกับความพยายามกลืนกินประเทศคนอื่นมันก็ถูกเปลี่ยนพฤติกรรมไปมากขึ้นอะ มันไม่ใช่การใช้ความรุนแรงแล้วเนาะมัน
ใช่ๆ ไปไล่เขาออก ไป อะไรเงี้ยเข้าค่ายเผาทิ้ง
เออมัน มัน มันเป็นระบบแบบของการใช้ทุนนิยมเข้าไปคุกคาม แล้วก็แบบ
อืม
พยายามแบบแผ่ขยายอาณาเขตมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่าปัญหาเก่าหมดไปปัญหาใหม่เข้ามาเนาะก็คือเป็นเรื่องปกติของโลก
ก็มาอืม
ก็สำหรับวันนี้ก็เชื่อว่า Diary Anne Frank น่าจะไปตอบคำถามของใครหลายคนที่สงสัยเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็เรื่องของการจับกุม Anne Frank ที่เพิ่งเป็นประเด็น popular ไม่นานมานี้นะคะ
อืม
ก็น่าจะได้มีอะไรที่แบบว่าอ่ะสนุกสนานเล็กน้อยในเทปนี้ก็ติดตามกันละกันว่าเทปหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
อดีตของปัจจุบันเราจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม a day podcast ได้ทาง a day magazine dot com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.